นี่มันทริป cover เป็นทัวร์จีนชัดๆ เราซื้อทัวร์แบบ one day trip มาเที่ยวที่อุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์นะครับ ตั้งแต่ก้าวขึ้นรถความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น โอ้แม่เจ้าฟังไม่ออกเลยสักคำเดียว
那么它仅次于我们的渝中区啊，所以说有区。
แล้วคณะทัวร์เป็นคนจีนเกือบทั้งคัน คิดในใจคนไทยอย่างเราต้องสู้สิวะ ที่แรกพามาแวะจุดพักรถก่อนเลย แวะเติมพลังด้วยกาแฟสักขวด จากนั้นก็ขึ้นเขายาวๆวิวนี่แบบสวยสุดๆไปเลย
啊，所以说有区县之王的称号。
ไกด์ของเราก็ขยันพูดซะตลอดทาง แล้วเขาก็พาเรามาแวะกินข้าวกลางวันกันก่อน อ้าวอ้าวอ้าวอะไรมันดุกดิกอยู่แถวเนี้ยไอหมาจีนตัวเนี้ยมันน่ารักจริงๆเลยอยากจะแบกกลับบ้าน ราคาทัวร์ของเราไม่ได้รวมค่าอาหารกลางวัน แต่บางคนในทัวร์ก็รวมค่าอาหารกลางวันงงไปหมด เราเลยมาซื้อกินเองฝั่งตรงข้ามร้านที่ทัวร์พามา จากนั้นขึ้นรถเดินทางกันต่อแป๊บเดียวก็มาถึงหน้าอุทยานแล้ว มาเจอบับเบิ้ลบีตัวสีเหลืองยืนใหญ่อยู่ด้านหน้า แต่ไกด์เร่งเราให้เข้าไปอุทยานเราไม่มีเวลาถ่ายรูปกับบับเบิ้ลบีเลย เดินเข้ามาด้านในเจอสะพานกระจกแต่เราไม่กล้าขึ้นบอกตรงๆกลัวความสูง ก็ดูเอาแล้วกันว่าสูงไม่สูงคนตัวเท่ามดเอง พอเข้ามาถึงด้านในอุทยานไกด์จะปล่อยให้เราเดินอย่างอิสระประมาณ 3 ชั่วโมง เราเดินมาตามทางเพื่อมาขึ้นลิฟต์แก้วเป็นลิฟต์2ชั้นแถมหมุนได้อีกด้วยตื่นเต้นสุดๆ ก็คนมันไม่เคยขึ้นนะเนาะเคยขึ้นแต่ลิฟต์แก้วพาต้า พอเราลงจากลิฟต์แล้วเราก็เริ่มเดินเท้ากันเข้าไปด้านใน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงให้นึกถึงตอนเราไปเที่ยวภูกระดึงว่าเหนื่อยกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้วระยะทางแค่ 2 กิโลแค่นี้จิ๊บๆแล้วเราก็เดินมาเจอไซส์เสลียงไปแบบของจีนๆเราเดินมาได้หนึ่งหอบเราก็มาเจอสะพานแรกสะพานมังกรสวรรค์ความเจ๋งของที่นี่เกิดจากการยุบตัวของหินจนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่และได้การขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกอีกด้วย แล้วตอนนี้เราได้เดินมาถึงไฮไลท์สำคัญของที่นี่กว่าจะได้ถ่ายมุมยอดฮิตเราต้องขึ้นบันไดไปเกือบ100ขั้น เล่นเอาเราหอบเลย แต่ต้องบอกว่ามันคุ้มค่ากับการมาเห็นได้ด้วยตาตัวเองจริงๆ เพราะมันทั้งสวยและอลังการแบบสุดๆ บอกเลยว่าผมนี่ขนลุกเลย ส่วนด้านในโรงเตี๊ยมจีนก็มีขายกาแฟขายของที่ระลึกและให้เช่าชุดจีนถ่าย เดินเข้ามาอีกนิดจะเจอหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์ซ่อนอยู่ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ เอ๊ะนั่นเขาทำอะไรกันด้วยความเป็นไทยมุงก็ต้องเข้าไปดูซะหน่อย อ๋อหินมันเป็นรูปดาบเลยมันทำท่าถือกัน เออ มันก็ดูเท่ดีนะ ที่นี่พอเดินเข้ามาด้านในยิ่งลึกยิ่งสวย ด้วยความเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ที่ลึกกว่า 200 เมตรทำให้เกิดหุบเขาและน้ำตกที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาจริงๆ ถึงขั้นทางการจีนยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A เลย พอเราออกมาถึงปลายทางเราต้องนั่งรถกอล์ฟออกไปที่จุดรอรถ พอมาถึงเราก็ซื้อน้ำซื้ออาหารและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ magnet ติดตู้เย็น แล้วเราก็ขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับ แต่ก่อนกลับทางไกด์มีเซอร์ไพรส์พาเราแวะจุดเข้าห้องน้ำที่วิวสวยแบบสุดๆ ไปเลย เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยที่เรียงรายกันอยู่บนภูเขา บอกตรงๆว่าอลังการมากๆ มันให้ feel เหมือนกับยุโรปบวกกับญี่ปุ่นไม่เหมือนจีนเลย เรามีเวลาเดินเล่นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ได้ขึ้นรถเดินทางกลับ แล้วไกด์ของเราก็สวมบทเป็นพ่อค้าเอาของมาขาย พร้อมเอาขนมมาให้เราชิมอีกมากมาย ทางเราก็ช่วยเขาซื้อไปเยอะเหมือนกันเพราะขนมเขาอร่อย แต่ใครจะไม่ซื้อก็ได้นะเขาไม่ได้บังคับ แล้วเขาก็มาส่งเราตรงจุดใกล้ที่พักของเรา เราก็เลยเดินเล่นหาของกินแถวที่พักกันอีกสักแป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่าแสงสีฉูดฉาดมากๆ ให้ feel เหมือนเราเดินเล่นอยู่ที่โอซาก้า เรามาปิดท้ายด้วยขนมปาท่องโก๋ยัดไส้ที่อร่อยมากๆ จบไปแล้ว1วันกับการ cover เป็นทัวร์จีน ได้รับประสบการณ์ที่สนุกมากๆ แถมได้พูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆในทัวร์อีกสรุปแล้วการได้เป็นลูกทัวร์จีน1วัน มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าดูจนมาถึงตอนนี้ขอฝากมิตรรักนักเที่ยวทุกท่าน ช่วยกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ